สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกคนครับวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2566 วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี 2566 ที่จะมีการเทรดหุ้นในตลาดหลักทรัพย์หลังจากวันนี้ไปก็จะหยุดยาวพักในช่วงปีใหม่แล้วเราก็จะไปเจอกันอีกทีหนึ่งในวันที่ 2 มกราคม 2567 วันนี้วันพฤหัสบดีสีส้มเมื่อวานนี้เซ็ตก็ปิดด้วยสีแดงนะครับปิดไปที่ 1,410.43 จุดปิดติดลบไป 3.02 คิดเป็นติดลบ 0.21% แต่อย่างไรก็ตามเซ็ตก็ยังปิดเหนือ 1,400 จุดแล้ววันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเซ็ตจะปิดด้วยแท่งเทียนสีแดงหรือสีเขียวถ้าจะให้ดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็น่าจะขึ้นไปยืนประชิดแนวต้านเข้าไว้แนวต้านของเซ็ตก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,420 จุดถึง 1,430 จุดถ้าเป็นไปตามคาดหวังเซ็ตก็มีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นในปี 2567 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยาวมาถึงสัปดาห์ปัจจุบันก็มีข่าวเกี่ยวกับกลุ่มกบฏฮูตีโจมตีเรือที่เคลื่อนผ่านเส้นทางช่องแคบบับเอลมันเดบส่งผลบวกต่อหุ้น RCL หุ้น LEO Sonic และ Triple I แต่จริงๆแล้วก็มีผลบวกต่อกลุ่มเดินเรือทั้งหมดนะครับก็เอาข่าวนี้มาจากสำนักข่าวหุ้น Insight เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 โดยมีบทวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินหรือ KCS เปิดเผยว่าปลายสัปดาห์กลุ่มกบฏฮูตีในวงเล็บหนุนจากเยเมนโจมตีเรือที่เคลื่อนผ่านเส้นทางช่องแคบบับเอลมันเดบในทะเลแดงเส้นทางเดินเรือระหว่างยุโรปและเอเชียส่งผลให้ Maersk บริษัทขนส่งสินค้าทางเรือรายใหญ่ที่สุดในโลกสัญชาติเดนมาร์กรวมถึงบริษัทเดินเรือรายใหญ่ MSC ของอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์และบริษัท CMA-CGM จากฝรั่งเศสได้ประกาศระงับการเดินเรือในเส้นทางช่องแคบบับเอลมันเดบในระยะสั้น KCS ประเมินเป็นจิตวิทยาบวกหนุนค่าระวางเรือคอนเทนเนอร์มีแนวโน้มแกว่งตัวขึ้น ต่อตัวเลขล่าสุด 14 ธันวาคม อิงเส้นเซี่ยงไฮ้ to รอตเตอร์ดัมอยู่ที่ 1,442 บวก 23.1% MTD มองเป็นจิตวิทยาบวกต่อหุ้นเรืออาทิ RCL รวมถึงกลุ่มขนส่งโลจิสติกที่รับจัดการขนส่งทางเรืออาทิ LEO Sonic Triple I จากข่าวนี้ก็เลยไปตรวจสอบกราฟหุ้นที่เกี่ยวข้อง ก็พบว่าเมื่อวานนี้กลุ่มเดินเรือทั้งหมดรวมถึงกลุ่มโลจิสติกพากันดีดขึ้นพร้อมหน้าพร้อมตา วันนี้ก็เลยจะมาหาส่องหุ้นที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกและเดินเรือนะครับ ตั้งแต่ได้อัพคลิปหุ้นไว้ซึ่งอยู่ในกลุ่มโลจิสติกส์ไปตั้งแต่ตอนเช้า ก็กะว่าจะอัพคลิปหุ้น LEO ตามไป แต่พอดีตลาดเปิดซะก่อน แล้วก็เข้าไปส่องหุ้น LEO ปรากฏว่าหุ้น LEO พุ่งขึ้นไปแล้ว ก็เลยไม่ได้อัพคลิปหุ้น LEO แล้วก็เที่ยวตระเวนไปดูหุ้นต่างๆในกลุ่มโลจิสติกหุ้นส่วนใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มนี้ได้ตอบสนองข่าวที่มีการโจมตีเรือขนส่งสินค้าในทะเลแดง หุ้นส่วนใหญ่ดีดตัวขึ้นเล็กน้อย บางหุ้นก็พักตัว แต่ก็พักตัวในโซนที่อยู่ในราคาสูงๆ อย่างเช่นหุ้น SJWD ส่วนหุ้น WICE ก็ปิดตลาดสูงขึ้นเล็กน้อย วันนี้ตลาดเซ็ตปิดไปที่ 1,415.85 จุด ปิดเป็นบวก 5.42 จุด บวกไป 0.38% เซ็ตก็ปิดราคาได้สวยงามพอสมควรครับ ขึ้นไปจ่อๆแนวต้าน 1,420 จุด แต่พอวกกลับมาดูหุ้น LEO แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง หุ้น LEO ปรับตัวปิดราคาลดลงมาจากเดิมเป็นแท่งสีเขียว ปิดตลาดกลายเป็นปิดด้วยแท่งสีแดง แล้วก็อยู่ในราคาที่ต่ำกว่าราคาเมื่อวานนี้ เดี๋ยวเราไปส่องหุ้น LEO กันครับนี่คือกราฟ LEO เมื่อช่วงเช้าราคาหุ้นพุ่งสูงปลื้ดทะลุแนวต้านขึ้นไป เกือบจะถึงราคา 5 บาทที่ไหนได้ ปิดตลาดหุ้นร่วงลงมาปิดที่ 4 บาท 74 สตางค์ใครไม่ take profit ก็ถือว่ากำไรที่ควรจะได้กลายเป็นกำไรทิพย์ไปหมด เราไปย้อนดูข้อมูลพื้นฐานของบริษัท แล้วก็ story ล่าสุดเพื่อจะได้เก็บข้อมูลไปทำแผนในการเทรดในการลงทุนหุ้น LEO กันต่อไปข้อมูลปัจจุบันในเชิงตัวเลขนะครับ หุ้น LEO มีค่า PE 22.32 PBV 1.55 ปันผล 8.47% ROA 6.03% ROE 6.81% DE ratio 0.83 EPS 0.17 Beta 1.27 หุ้น LEO ก็ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในกลุ่มของบริการในตลาด MAI ย้อนกลับไปดูหุ้น LEO part ที่ 2 เข้าไปที่เว็บไซต์ leogloballogistics.com หุ้น LEO ก็เป็น The Smart Logistics Solution หุ้นที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับ Smart Logistics ดำเนินธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์อย่างครบวงจรที่ครอบคลุมทั่วโลก และให้บริการสนับสนุนการขนส่งสินค้าแบบครบวงจรสำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนะครับ เว็บไซต์ของเซ็ตนี่ก็จะอัปเดตนานๆครั้งสำหรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นก็ยังคงเหมือนเดิมครับ คราวนี้มาดูข้อมูลของบริษัท ซึ่งเป็นข้อมูลในอดีตในช่วงกลางเดือนกันยายน 2566 LEO ในขณะนั้นมีค่า PE 12.70 PBV 2.23 ปันผล 6.2% ROA 13.26% ROE 17.19% DE ratio 0.81 EPS 0.12 เบต้า 1.20 เปรียบเทียบกับข้อมูลในปัจจุบันนะครับ ค่า PE สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย PE เดิมอยู่ที่ 12.70 สาเหตุที่ค่า PE สูงขึ้น ก็เนื่องจากราคาหุ้นอยู่ในแนวโน้มและทิศทางขาลง ราคาหุ้นถูกลง ค่า PE ก็ต้องสูงขึ้น ค่า PBV ของเดิม 2.23 ในปัจจุบันค่า PBV อยู่ที่ 1.55 ก็แสดงว่าราคาปัจจุบันเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีก็จะมีค่าน้อยลง เพราะราคาหุ้นมันลดลง ในส่วนของการปันผล เปอร์เซ็นต์การปันผลก็ดูแล้วจะมากขึ้น คราวที่แล้วปันผลอยู่ที่ 6.2% การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็เนื่องจากราคาหุ้นมันลดลงอะครับ ปันผลมันก็จะผันแปรไปตามราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง เดิม ROA และ ROE มีค่าเกินกว่า 10% ปัจจุบันค่า ROA และ ROE ต่ำลงมาเหลือเพียง 6% ค่า EPS แต่เดิม 0.12 กำไรต่อหุ้นในปัจจุบันอยู่ที่ 0.17 กำไรต่อหุ้นก็ดูแล้วก็สูงขึ้น ซึ่งมันก็ผันแปรไปตามราคาหุ้นที่ลดลง DE ratio 0.83 ในปัจจุบัน ในอดีตที่เราไปส่องคราวที่แล้วก็จะอยู่ที่ 0.81 มูลค่าหนี้สูงกว่าเดิมนิดหน่อย โดยภาพรวมแล้วข้อมูลในเชิงตัวเลขของหุ้น LEO ก็จะผันแปรไปตามราคาหุ้นที่ลดลง แต่ในภาพรวมแล้วหุ้น LEO ยังเป็นหุ้นที่ถือว่าเป็นหุ้นโกรทนะครับ เพียงแต่ว่ามันมาอยู่ในช่วงของแนวโน้มขาลง คราวที่แล้วที่เราไปส่องหุ้น LEO ก็อยู่ในช่วงของไตรมาสที่ 2 ของปี 2566 เราก็จะเห็นว่าหุ้น LEO ในปี 2565 เนี่ยบริษัทมีกำไรเทียบกับปี 2564 บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น 53.21% ปี 2564 ก็เป็นปีที่เริ่มเข้ามาในตลาด ราคาก็พุ่งสูงขึ้นนะครับ บริษัทก็มีกำไรเพิ่มขึ้นเยอะ ผลรวมทั้งปีกำไรเพิ่มขึ้นไป 249.55% 64 เติบโต 65 เติบโตขึ้น ส่วนปี 66 หุ้นกลับมาเป็นขาลง นับเฉพาะ 6 เดือนแรกนี่ บริษัทมีกำไรลดลงไป 80.09% การจ่ายปันผลในอดีต ปี 64 จ่าย 2 ครั้ง ปี 65 จ่าย 2 ครั้ง ปี 2566 จ่ายเพียงครั้งเดียว ในปี 2565 ก็มีการเพิ่มทุน โดยการออกวอร์เรนต์แจกให้ผู้ถือหุ้นเดิมฟรีๆนะครับ เพื่อที่ต่อไปในอนาคตก็จะได้เอาวอร์เรนต์ตัวพวกนี้ไปแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญต่อไป ราคาหุ้น LEO ณ วันที่ 19 กันยายน 2566 ราคาก็ยังแพงกว่ามูลค่าหุ้นที่แท้จริง ราคาหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่2บาท76 สตางค์ และในช่วงนั้นหุ้นยืนราคาที่6บาท50 สตางค์ ฐานของรอบหุ้นอยู่ที่5บาท80 สตางค์ แล้วก็ถือว่าเป็นกรอบด้านล่าง ส่วนแนวต้านด้านบน แล้วก็เป็นกรอบด้านบนอยู่ที่7บาท40 สตางค์ ไฮสูงสุด แล้วก็เป็น all time high อยู่ที่ 18 บาท ราคาที่ลงมาต่ำที่สุดอยู่ที่3บาท46 สตางค์ สำหรับในปัจจุบันผ่านพ้นไตรมาสที่ 3 ไปแล้ว ไตรมาสที่ 3 นี่อาการของหุ้น LEO ก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับ บริษัทมีกำไรแต่กำไรลดลง เทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วกำไรลดลงไป 84.82% รวม 9 เดือนแรกของปีนี้เทียบกับ 9 เดือนแรกของปีก่อนกำไรลดลงไป 81.80% ส่วนไตรมาสที่ 4 งบการเงินยังไม่ประกาศออกมา แต่ดูแล้วก็กำไรก็น่าจะลดลงครับ ดูตามเทรนด์ตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ถึงไตรมาสที่ 3 กำไรลดฮวบลงไป ราคาหุ้นก็ดิ่งลงมาอยู่ที่แนวรับต่ำๆ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ราคาหุ้นในปัจจุบันก็ยังมีมูลค่าสูงกว่ามูลค่าที่แท้จริงของหุ้น มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่2บาท81 สตางค์ มูลค่าหุ้นที่แท้จริงก็อยู่ต่ำกว่ากราฟลงไปตั้งเยอะนะครับ หุ้น LEO ในปัจจุบันมีมูลค่าตามราคาตลาดอยู่ที่ 2,000 กับ 80 ล้านบาท มีทุนจดทะเบียน 181 ล้านบาท เข้าตลาดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 นับถึงปัจจุบันก็อยู่ในตลาดมาแล้ว 3 ปี เข้าตลาดด้วยราคา IPO 3บาท42 สตางค์ ราคาพา 50 สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบัน ขออนุญาตใช้กราฟเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2566 เพราะว่าเตรียมข้อมูลไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ ราคาหุ้นปัจจุบัน4บาท76 สตางค์นะครับ เป็นราคาของกราฟเมื่อวาน ราคานี้ก็ยังแพงกว่าราคา IPO ใครถือหุ้น IPO ไว้ก็ยังถือว่าไม่ขาดทุน ถ้าตกจากฐานราคา4บาท20 ลงมาที่ราคาต่ำสุด3บาท46 ก็ยังเป็นราคาที่สูงกว่าราคา IPO 3บาท42 สตางค์ แสดงว่าเมื่อเริ่มแรกเข้าตลาดหลักทรัพย์ ราคาหุ้นเปิดเทรดก็สูงกว่าจอง แล้วก็สูงพุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดได้ที่ 18 บาท ก็ได้กำไรหลายเด้งเลยนะครับ แต่ตอนหุ้นเปลี่ยนทิศทางมาเป็นขาลงเนี่ย ก็คงจะมีคนเทขายทำกำไรไปเยอะแล้ว เหลือถือหุ้น IPO อยู่ณราคาปัจจุบันนี้ก็คงจะน้อยมาก ตรงนี้เป็นกราฟใน Time Frame Week นะครับ ถ้าไปดูกราฟใน Time Frame Day ราคาหุ้นในปัจจุบันเนี่ยยืนได้สวยงามมากเลย ราคาหุ้น LEO ลงมาแตะราคาต่ำสุดที่ 4.20 บาท สตางค์เนี่ยก็เมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคมนี้เองแล้วก็ดีดขึ้น rebound ขึ้นโดยเฉพาะแท่งสุดท้ายก็คือแท่งเมื่อวานนี้ 27 ธันวาคมราคาหุ้นดีดขึ้นไปเนื่องจากตอบสนองข่าวดีระวางเดินเรือสูงขึ้นซึ่งได้อานิสงส์จากการสู้รบในเขตทะเลแดงขยายใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับราคาหุ้นที่ร่วงลงมาแล้วก็มาทำ sideway อยู่บริเวณ 4.92 บาท สตางค์โดยฐานของรอบหุ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4.86 บาท สตางค์ช่วงประกาศงบไตรมาสที่ 3 ก็อยู่ที่ราคา 4.92 บาท สตางค์ก็อยู่ในแนว sideway พอดีครับประกาศงบการเงินไตรมาสที่ 3 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 แล้วก็มาทำราคาหลุดโลบริเวณนี้ 4.86 บาท สตางค์หลุดแล้วก็ลงมาทำฐานใหม่ฐานใหม่อยู่ที่ 4.20 บาท ข่าวดีของการโจมตีกองเรือสินค้าในทะเลแดงก็เป็นข่าวเมื่อประมาณวันที่ 18 ธันวาคมราคาหุ้นก็ลงมาแตะ 4.20 บาท เพียง 2-3 วันเท่านั้นแล้วก็เด้ง rebound กลับคืนขึ้นไปก็เตรียมข้อมูลจะทำคลิปพอดีเลือกไปส่องหุ้นไว้ซะก่อนหุ้น LEO ไม่ทันทำตลาดเปิดก็เห็นว่าราคาหุ้นพุ่งชนแนวต้าน 4.86 บาท ขึ้นไปแล้วในใจก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปอัพคลิปในช่วงหยุดพักยาวช่วงปีใหม่ปิดตลาดวันนี้ก็ตกใจหุ้น LEO ม้วนเสือกลับลงมากลายมาเป็นภาพนี้ครับหุ้นเปิดราคาที่ 4.78 บาท สตางค์แล้วก็พุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ 4.96 บาท สตางค์เกือบจะถึง 5 บาททะลุแนวต้าน 4.86 บาท ขึ้นไปแล้วถ้าตามสไตล์ป๋าเนตรเทรดหุ้นก็มักจะพูดให้พวกเราฟังเสมอว่าหุ้นที่ชนแนวต้านทะลุแนวต้านให้บริหารความเสี่ยงด้านบนให้ดีการบริหารความเสี่ยงด้านบนก็คือการ take profit ครับไม่อย่างนั้นกำไรจะกลายเป็นกำไรทิพย์แล้ววันนี้ก็เกิดปรากฏการณ์แบบนั้นจริงๆใครไม่ขายทำกำไรปล่อยทิ้งไว้ราคาหุ้นกลับมาปิดด้วยแท่งแดงปิดที่ราคา 4.74 บาท สตางค์ราคาเปิด 4.78 บาท สตางค์แต่ถ้า take profit ทันก็ยังถือว่าได้กำไรครับเพราะว่าหุ้นลงมาพักตัวเนี่ยไม่ได้ลงมาลึกถ้ามาลงมาลึกแล้วก็ร้องไห้หนักมากใครที่ take profit ไม่ทันก็ไม่เป็นไรครับปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยว่ากันใหม่ก็ขอให้ทุกท่านหยุดพักยาวๆแล้วก็อย่าลืมทำแผนเทรดทำแผนลงทุนเตรียมรับสถานการณ์ของปี 2567 นะครับสวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ